สวัสดีครับทินกร ชาแนลนะครับผม
สวัสดีค่ะน้องกิฟนะคะ สบายดีนะคือเป็นจังซี่โอ้ย
สบายดี
<laughs> สบายดี
ผมก็สบายดีคือกัน
โอ้ยมันคนละแบบ
เอา
เรามาเข้าไปตุ้ยนุ้ย
สวัสดีครับผมตุ้ยหนุ่ยชาแนลครับผม
ผัว พาผัวบ่แม่นพาผัวมากินนั่นพาผัวมากินเนื้อย่างเนี่ย
เออบอกให้เป็นข้าวเด้อบอกให้เป็นข้าวเด้อเขายังตาย
เขาแหงเซี่ยวหลาย
อันนี้เมียอันนี้เมีย อันนี้ผัว เมียพาผัวมากินเนื้อย่าง
เอาตามสัญญาเอา
ตามสัญญาเลย
ว่า
ที่แรกแล้ววัน15มาแต่วันที่อะไรกัน26บ่แม่น
26 26 25 25
อ๋อ
คือทอดกันแห้งกันเลยพากันมากินเนื้อย่างอุ้ยขี้เดียดคนมีความฮัก
เออบ่แมน มาผูก
ที่แรกว่าสิมาสองคนเลยครับ
แขน เอออันนี้
แม่ไปเฮากลับไปเฮา
มึงมา ที่แรกว่าจะมากินสองคนมึง
ไปส่วนเกินเฮากลับไป
วันนี้
เดี๋ยวบ่มาเดี๋ยวบ่มา
เอาว่าจะมาสองคนนี่เนาะตัวหนึ่งเนาะ
จริงแค่ยัง
ครับผม
เออ
ห้ามเนาะ
อันนี้ว่าจะมากินสองคน
คันบ่หาที่ฮอดบ้านเหรอเดี๋ยวนี้
อันนี้เพิ่นสิมาธุระก็เลยออกมาน้ำนี่ <laughs> ไม่ได้มาธุระเราตั้งใจมากินพี่น้องนะครับเราอยู่ร้านอะไรบุญโฮมบุฟเฟ่ทะเลเผานะครับ เป็นร้านที่ผม ม่าน ตอนเพื่อนเลี้ยงเนาะ
มาแล้วก็กินบ่ได้
กินไม่ได้เออ
ถ้ากินมาได้
ได้กินอิหยังก่อนกินบักแตงแตงโม 200
กินแต่แตงโม200กับน้ำเป๊ปซี่
200ได้กินมักแตงโมกันนะเป๊ปซี่แต่อีต้นแต่อีต้น
แมน มาเมื่อนี้คือจัดเต็มนะครับพี่น้องนะจัดเต็ม วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณการรับชมนะครับพี่น้องขอบคุณทุกคนนะครับทุก subscribe ทุก ไลค์ทุกแชร์ครับผมฝากช่องทุกคนด้วยนะครับผมน้อง กิฟน้องปอน Channel เนาะแล้วก็นานาพาซิ่งตุ้ยนุ้ย
นานาพาซิ่ง
Channel นะครับผม
ครับผม
ฝากทุกช่องในทีมงานด้วยพี่น้องเด้อ
ฝาก จ้า
แสงทองฟินแลนด์ครับผม
ทีมงานแสงทองฟินแลนด์
ทุก ครับผมทุกคน
ทุกคน นะครับ
ฝากพี่น้องติดตามทุกกำลังแรงใจเด้อเพราะได้
อัน
ขอบคุณที่พ่อขามโฆษณาเด้อพี่น้องเพราะได้ค่าขนม
อัน
ไอ้นี่
อันนี้ยังก่อนอันนี้ยังก่อน
ฝากได้บ่จังหน่อยนึง
ฝากได้ฝากได้
อันฝากว่าฮักนานาได้เด้ออย่าสุสังนานาหลายเนาะเห็นหลายคอมเมนต์อยู่ฮักได้ก็ได้
เออ
บ่มี
เป็นอย่าง
เดี๋ยวจะ
คนสร้าง
เอาน้อย
ปรับปรุง
ดอก
นึง
เดี๋ยวจะปรับปรุง
เดี๋ยวจะปรับปรุงเนาะ
เอออันไหนที่บ่ดีพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อเดี๋ยวปรับปรุงแต่น้องกิ๊บไม่มีอะไรปรับปรุงนะเขาชมตลอดนะ
คันแมน
น้องกิ๊บนะครับเขาสวยนะ
อย่าสุสังขอบคุณนะคะ
วันนี้น้องปอนไปไหน
น้องเออปอนไปไหนเออแล้วลืมถาม เอาตอบเร็วๆ
วันนี้น้องปอนไม่ได้มาด้วยเลย
ปอนไลฟ์สดค่ะ
กดไล่สดค่ะไล่สด
ปอนเขาทำไลฟ์สดทำอะไร
ยกตัดกันมาถึงเสียน
เอาของเขาก็ต้องไปทุกคนนั่นแหละไปทุกคนนะครับเดี๋ยวเราเขา
แมนไปทุกคน ไป
บ่ได้ว่าสิมาทำธุระ
กินเขา เออมาทำอะไรเออ
มาจับฟัน
อุ้ย
เออเขาเออโอเคโอเค
เดี๋ยวสิบ่เป็นอย่างกับความลับเดี๋ยวสิมาเซอร์ไพรส์
เดี๋ยว เขาจะถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่ง
เซอร์ไพรส์เราจะเป็นไปรับชมช่องน้องกิฟนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวเขาไปเบื้องข้างในครับพี่น้องครับเขาเปิดเพลงผมอยู่ท้ายคลิปให้เบื้องเด้อข้างใน
เจ้าเปิดเพลงอยู่ดิ
เปิดอยู่
โอเคครับเดี๋ยวเขาไปเบื้องข้างในครับ นะครับตอนนี้กินเรียบร้อยนะครับแต่ว่า ภายในหันว่าไรเนาะ
อืมเพลงให้เจ้าเปิดเพลงครับ
เพลง แม่นลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ยมันสิเปิดรับได้บ่ได้เนาะมันลิขสิทธิ์เพิ่นเดี๋ยวให้ตุ้ยนุ้ยถือกล้อง สิขับรถ
ถึงเสีย
ถือจักน้อยนี่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะไปเขาจะไปไสต่อนี่
อ๋อข้างหลังมันสิออกได้บ่นี่ฮึ
ไป
ใช่
เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ
อ่านตามสั่งครับเปิ้น
เพื่อนฝากซื้อเขาครับ
แมน เปิ้นฝากซื้อเขา
เจ้ามาก่อนจอดฟัง
เป็นไงน้องกิฟอิ่มไหม
อิ่มค่ะ
อิ่มคักเนาะ
ซาลาเปาแซ่บๆเลยนะ
อืม
กินเบิด2-3อันดิ
ฉันหลังทาง
ไอ้นิ้งกินเบิดจักอัน
เป็น10
กินเบิดอันหนึง
กินซาลาเปาเบิด10อัน
หลายบ่ได้มันแน่น
ของข่อยจากอันวะ ซีบอกซีหรือหาวะ
อ่าหนูอะ
บอก
อืม
แม่ไม่นับออก
ตอนนี้กำลังถอยรถครับผมถอยอยากจังหน่อยเขาว่า
โอ้
เขาอยากมาต้องขี่เข้าไปข้างในก่อนแล้วจะคอยยันหักดาวออกไป
จอดในโพดครับ
ฟังทางที่
อืม
ว่าน่ะ
ข้างหลังนะครับ
บอกข้างหลังก่อน
ตกของบึบซะละเนาะ ไปหน้าบุด
ได้อยู่ได้อยู่
หน้าบ่ได้แต่งเลย
หน้าบ่ได้แต่งจังไดเขาสิว่า
หลังมีบ่มีรถบ่แม่ฟังฟังฝุ่นไหม
บ่มี จังไดเขาสิว่า
แถวนี้ก็ไม่มีค่ะ
เขาสิได้อีกสิ
เออเขาสิได้
ยาวเลย
นะครับพี่น้องมันถ่ายคลิปบ่ได้เด้อข้างในครับ ก็อยากถ่ายเบิ่งบรรยากาศตอนกินอยู่แต่ว่ามัน เพลงเพิ่นเปิดเพลงเขาสิไปบอกเพิ่นปิดมันก็บ่คือเนาะเพราะว่าเพิ่นมันหลายโต๊ะเพิ่นสิว่าเห็นแก่โต๊ะแท้สิว่าอีกละ
คนหลาย เอารถคือเป็นจังซี่วะเนี่ย รถมันเป็นอีหยังวะเนี่ย
คือโดดคือกบแท้ โอ้ยแต่อีต้นพี่น้องเอ้ยใส่น้ำมันกระถึกปั๊มเขาอันผสมน้ำ <laughs> ถึกใส่น้ำมันกระถึกปั๊มเขาผสม
แม่งนี่
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
น้ำรถก็เลยเป็นอย่างซิ
ต้องขี้มันเบิดก่อนเนี่ย
มันออก
เอารถสายเดาเนาะมันก็เดาตัว ขนาดกลุ่มพวกเรายังก็
ฮะ
ฮะ
สายอะไรนะ
สายเด้า
สายเดาเนาะเออ
เออ
อยู่มะพร้าวเนี่ยต้องเดาเก่งเด้
อืม
บอกให้
บ่เดาบ่ได้เด้อ
บ่ได้บ่ได้
ตอนนี้เรากินที่ร้านอันบุญโฮมเสร็จแล้วนะครับเขาจะไป ก็คือมีทีมงาน
ฝากซื้อเข้า
ฝากซื้อเขาฝากซื้อเขาพี่น้องเขา
โอ้โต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 
โอ้ สิบ่หาก่อนบ่กู
รถก็ได้
สิไปซื้อเขาให้เพื่อนกะเพราทะเลรวมมันปะ
เขาพัดทะเล
ข้าวผัดทะเล
อ๋อคือกระตุกขัดเถแม่
แวะเซเว่นเด้อ
แวะทุกหม่อง
อ่า
<laughs> เราจะรีบเข้าไปอย่างก็ นะ
จกตากันเพชรจก
โอ้
เพชรจกตาเด้อพี่น้อง
ตา บันเทิง
ไล่สด
ติดตามทางเพจของ
ทุกวันพุธแม่นบ่ก็
แมนธีรยุทธ์
ทุก
แมนทุกวันพุธ
โอ้
วันพุธมื้อนี้วันหยังนี่
วันนี้พุธ
ทุกวันพุธเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ทุกวันพุธ
แมน
เอ้า นอกจากมือมีงานมันว่าสิบ่ได้เล่นมันว่า
แมน
วันนี้จะมีลำเรื่องต่อกรทำนองของแก่นนำเสนอนิทานเรื่องที่มีชื่อว่าแม่ยาและบ่ได้ลูกไผ่เป็นกระเทย
เป็นการสร้างสีสันนะครับของทีมงานนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผม
เออ แม่นเฮ็ดเฮฮากันซื่อบ่ได้มีหยัง
เพื่อความสนุกแมนเพื่อความสนุกสนานของแฟนคลับ
เออ
มันก็ดีกว่าเฮาอยู่อั่น
แบบว่าให้แฟนคลับ
นี่ซื่อๆ
ซื่อๆเนาะครับ
แน่
แม่นครับ แต่ผมมาท่านให้เขารวมเพิ่นดอกกำลังมือนี่แหละกำลังมาฮอดนะ ผู้แขน
มื้อนี้เราก็หัวแต่มาครับหัวก็เข้ามาบ้านพักนะครับ
แมน ตั้งใจมาเลี้ยงตุ้ยนุ้ยพร้อมเลย <laughs> ปกติมามื้ออื่นก็ได้เด้
แซ่บ แซ่บแฮงเลย
ปกติมามื้ออื่นก็ได้ตั้งใจมาเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ตุ้ยนุ้ยนะ
มื้อนี้รู้สึกว่ากินหลายแฮง
เฝ้ามาหาผัวหลายจนลืมคน เฝ้ามาหาผัวหลายจนลืมคนแหมจนนั้นว่าน้องสิมาน้ำก็จนว่า ทิมกันไปบ้า เฝ้ามาหาผัวเอง
ทีมผู้ใด
เตรียมจัดอบ
ทิมโอ้ไปบ้าน
ทีม
อ๋ออบไม่ได้มาเลยแชทมาหาเพิ่นแชทมาหามีการว่าเจ้าอยู่ไสอ้ายซะหน่อยโอ้ย20
มือคีย์บอร์ด
โลกูฮอดแล้วซะดอก <laughs> เอาพี่น้องเจอกันอยู่ที่
โอเค
ร้านอาหารตามสั่งนะครับผมว่าภารกิจเขาจะไปรับอาหารให้ทีมงานแล้วก็กลับเข้าบ้าน
อาหารตามสั่ง
เดี๋ยวสิมันจะเด็กลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องคิดฮอดคิดถึงเนาะเอาครับเจอกันที่ร้านอาหารครับ
โอเคครับผม
ครับผมตอนนี้ได้มาฮอดบ้านแล้วครับผม
สวัสดีครับ
มาเจอ
อันนี้ผู้ใดเนี่ยครับผม
อุ้มลีพี่นั่นครับผม
มา
<laughs> ฝากส่องหน่อยๆน้ำเด้อช่องอุ้มลีพี่นั่นครับ
มา ไฟลองฝากเจ้า เอาอาศัยบารมีเก่าเพิ่นนี่ครับนี่กำลัง
<laughs> งานอยู่วะ วะ
พ่อกันดูอยู่แต่ว่าบ่ได้คุยกันเป็นทางการในเที่ยพี่น้องครับอยู่โคราชกับพ่อกัน
ครับผม พอกันแต่ว่าเมื่อนั้นเทิงหิวข้าวพร้อมก็เลย
แม่น ว่าสิไทยแล้วเราแต่มือพุ่นเนาะ
ครับผมก็ยากงานพร้อมเมื่อนั้นก็ได้
ทั้งหิวทั้งแม่นมันยากงานหลายๆอย่างนี่พอดีเลยเพิ่นมาเว้าคิดช่องให้พอดีอาศัยบารมีเพิ่นนำคนติดตามเพิ่นหลายเนาะพี่น้อง
ครับ กับบ่หลายปานใดนะครับโอ้ยอันนี้ของเจ้าถือว่าขึ้นเร็วเด้
6
ข้าวเดียว
วันที่6วันครับ
ข้าวเดียวครับข้าวเดียวพอเดือนซ้ำแม่นบ่
ก็ขอบคุณพี่น้องนั่นล่ะมาท่านพ่อเดือนครับมาท่านพ่อเดือนประมาณอีกอาทิตย์นึงนี่แหละ
โอ้ข้าวเดียวเนาะ
นะครับขอบคุณพี่น้องเด้อครับทุกการติดตามครับผมเพราะว่าสิเป็นทั้งด้านในอุ้มลี่
ครับผม
ก็ถือว่าฝากบารมีเพิ่นนี่
โอ้ย
บารมีเก่าเพิ่น <laughs> เอาคนอันนี้ผมมาใหม่เนาะก็ต้องฝากบารมีเก่าตัว นั่นว่าล่ะการงานการมือ นี่ยังล่ะ
ล่มล่ม
ทั้งลมทั้งฝนนะพี่น้องไอ้อัน ผมเห็นเราตั้งแต่ ไอ้มือเปิดวงเนาะครับเอ้ยบ่แม่นมือซ้อมใหญ่
ครับผม อ๋อแม่นๆครับ
ได้คุยกัน ก็ถามเราเนี่ยแหละว่าการงานหน้าที่ตรงที่ผมจะเฮ็ดแทนเรานี่มีอหย่างแน่ประมาณนี้เพิ่นก็สอนบอกผมเบิดแหละครับเพิ่นก็ได้ความรู้จากเพิ่นคือกันพี่น้อง
โอ้ยอย่าว่าสอนเนาะว่า
<laughs> เพิ่นบอก
อันนี้เราเคยอยู่กับเป็นจังซี่ประมาณนี้แนะนำเนาะ
แม่นครับก็คือเพิ่นแนะนำผมเพิ่นก็บ่งใดบ่ผิดบ่งใดถูกเพิ่นก็แนะนำ
ครับ
เว้าเร็วโพดเว้าช้าโพดอันนี้เพิ่นก็แนะนำครับก็คือว่าผมเอาความรู้ จากของเพิ่นมาสะสมของผม มันก็เลยออกมาเป็น ทินกรซุมื้อนี้ครับ
ครับ
ที่มาอยู่ร่วมเพิ่น
ข้าวเดียวได้ขนาดเมื่อนั้นเปิดวงเมื่อนั้นก็ยังอันนี้อยู่พี่น้องก็ยังสั่นๆอยู่แล้วตื่นเต้น
นะครับ สันนี่หลี <laughs> ร้องเพลงผิด
อันนี้อันสมัยนี้ก็เริ่มเป็นตัวเจ้าของขึ้นหลายเติบครับ
ก็ถือว่าดีมาอีกระดับหนึ่งแต่ว่าบ่ทันได้
สุดยอดครับ
100% นะพี่น้องเอ้ยหม่องใดผิดพลาดก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับก็ถือว่าบ่ทัน 100% ดอกมันก็หลายๆอย่างเนาะหนึ่งเขาอยู่แตะวงหน่อยๆมามันเด่นมันก็เรียนสบายมันบ่ต้องมีหยังซีเรียสอันมาอยู่วงนี้มันคือระดับประเทศก็ว่าได้เนาะอันมัน
ครับ มันตื่นเต้นบ่ครับ
สุดยอดเรื่องการตื่นเต้นเลยหนึ่งเฮ็ดออกมาดีบ่สองมันซ้อมสองมื้อ
มันกดดันเจ้าของครับ
กดดันเจ้าของย่านเฮ็ดออกมาบ่ดีแต่ว่า ในภาพรวมๆเราก็ถือว่ามาได้ บ่ถึง 100% ดอกแต่ว่าก็ผมเฮ็ดให้ดีที่สุดกับทุกงาน ถือว่าเป็น
อันนี้ แล้วมันก็ดีได้พี่น้องเพิ่นตีมานี่คันเฮาผ่านหม้องใดจังซี่นะครับ
งานครับ งาน ครับแต่สติมาโหลดครับผม รับทุกคำติชมเพราะว่าผมจะเอาคำติชมพี่น้องไปแก้ไขเจ้าของมองได้ดีแล้วกันฮะย่อยๆยงๆขึ้นไปเด้อพี่น้องกันดูนะครับอันนี้ผู้ใดถือกล้องนี่
ตุ้ยนุ้ยครับผม
ตุ้ยชาแนล
วันนี้รับหน้าที่ถือกล่องแล้วครับผม
เขาสิไป
ก็ดีขากล่องไว้ยังเนาะ
ตากล้องว่ายังของใครก็ว่ายังอันนี้เขาสิไปใส่ตอนนี้
คุณเด้มันเตะกันทั้งหมด
เขาเห็นยังก็คือ
เขาไอ้เพิ่นไล่สดกันทีมงานนั่นยกตาเพชรยก
เขาเห็นยัง โอ้
จกตา
ตา
เฮ็ดจุกตา
จกตาบันเทิงศิลป์อิหยังนี่แหละ
นะครับผม
ผมไปขึ้นมาได้รอบนึงผมไปขึ้นมาแล้วครับงานรอบนึง วันนี้
เอาสั้นกะเอาไว้ซ้ำนี่ฝากทุกคนพาไปเจ็บ
เพิ่นพาเจ้า แมน
เห็นยังน้ำเรื่อง
แมนครับ
เอาได้อยุสนะเอา
ตอนนี้ผู้ไหญ่บ้านฟินแลนด์กำลังขึ้น
อันนี้ขอฝากของทินกรชาแนลนะครับผมพร้อมด้วยไอ้
ครับ ครับผม อุ้มลี่อภินันท์นะครับผม
อุ้มลี่พี่นันพร้อมด้วยน้อย
ครับ
ตุ้ยนุ้ย
ตุ้ยนุ้ยชาแนลครับผมฝากพี่น้องติดตามเมื่อวานที่ติดตามแค่3ช่องนี้หรอกครับวัดสุขุทุกคนในทีมงานครับพี่น้องเด้อนะครับผมฝากพี่น้องสุดจากใจพี่น้องผมมียังไห้ก็แค่กดไลค์กด
ครับผม ติดตามทีมงานทุกคนทีมงานครับผม
Subscribe แค่นั้นครับอันนี้คือเป็นบุญคุณอย่างยิ่งใหญ่ครับผมคลิปนี้เอาไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันไหมสวัสดีครับ